Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ครูนุ่นนะคะ นักจิตวิทยาศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้ครูนุ่นจะมาแนะนำการคัดกรองพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ โดยใช้แบบประเมิน DSPM ค่ะ ด้านที่หนึ่งค่ะ เป็นด้านการเคลื่อนไหวหรือ gross motor นั่นเอง จะเป็นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เช่น การเดิน การวิ่ง การยืนนะคะ การทรงตัว หรือการเคลื่อนไหวในท่าทางต่างๆ ด้านที่สองนะคะ เป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และสติปัญญา หรือ fine motor นะคะ เป็นการใช้กล้ามเนื้อมือค่ะ ในการหยิบจับสิ่งของ การวาดรูป หรือการประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ให้เป็นรูปร่าง ด้านที่สามนะคะ เป็นด้านการเข้าใจภาษา หรือ receptive language นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการทำตามคำสั่งง่ายๆนะคะ หรือการฟังฟังนิทาน หรือเล่านิทานตามที่ฟังมาได้นะคะ ด้านที่สี่นะคะ เป็นด้านการใช้ภาษา expressive language นะคะ เป็นการใช้ภาษาพูด หรือการตอบคำถาม ใช้ประโยคอย่างง่ายๆ นั่นเองค่ะ ด้านที่ห้านะคะ ด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคมนะคะ personal and social ค่ะ ซึ่งเด็กๆจะสามารถช่วยเหลือตนเอง แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้นะคะ ในเกณฑ์ด้านนี้ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ สามารถนำการคัดกรองพัฒนาการทั้งห้าด้านที่คุณครูบอกไปนะคะนำไปฝึกทักษะในด้านต่างๆ ทั้งห้าด้านให้เด็กๆ แล้วก็บุตรหลานที่บ้านได้ค่ะสำหรับวันนี้คุณนุ่นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ